Google Pixel Fold เตรียมเปิดตัวในช่วงเดือนหน้านะครับ มาพร้อมกับราคาเริ่มต้นราวๆ หกหมื่น บาท และแถมนะครับ จะมีตัว Pro Pixel Watch มาด้วยนะ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที
How to set up your
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการปล่อยให้แบรนด์อื่นทำมือถือพับได้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ในที่สุดเนี่ย Google ก็มากับเขาบ้างนะครับ อย่าง Pixel Fold ที่จะเปิดตัวอย่างแน่นอนเลยในเร็วๆนี้นะครับ และมีสเปคบางส่วนด้วย ทาง ซี เอ็น บี ซี นะครับ รายงานว่า Pixel Fold สมาร์ทโฟนพับได้รุ่นแรกของ Google จะมาพร้อมกับราคาอย่างน้อยเนี่ยคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับ หรือประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยจะมาพร้อมกับโปรโมชั่นแถมนาฬิกา Pixel Watch นะครับ แล้วก็ Check In นะครับ จากข้อมูลล่าสุดที่อ้างอิงนะครับว่า Google เนี่ยจะมีการโปรโมท Pixel Fold ในฐานะโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนจอพับได้สุดแข็งแกร่งของเขา เพราะคุณสมบัติกันน้ำนะครับ แล้วก็มีหน้าจอด้านนอก ห้าจุดแปด นิ้ว และมาพร้อมกับหน้าจอด้านในเมื่อกางออกคือ เจ็ดจุดหก นิ้ว ถือว่าดูดีนะ แล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ย สองร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ มีแบตเตอรี่ ก็จะใหญ่กว่า Galaxy Z Fold สี่ ด้วยนะครับ ซึ่ง Google เนี่ยอ้างอิงว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ที่สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีเลย หรือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในโหมดประหยัดพลังงาน ส่วนชิปเซ็ตก็จะเป็น Google Tensor จี สอง นะครับ Pixel Fold นั้นคาดว่าจะมีการเปิดตัวเป็นทางการในงาน Google ไอ โอ วันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับ ระวังจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่าโทรศัพท์มือถือพับได้ของ Google เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย